ไอ ขาตั้งอยู่ไหนอะ อาชีเอาขาตั้งกองมาด้วยดิ เอามายัง
สีเขียว สแตน รับผิดชอบไป อย่างอื่นไม่เกี่ยวข้องออกเลยลูก แล้วเรามาเจอกันอีกทีตอนเช้านะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก สีน้ำเงิน เรียบร้อยหรือยัง
เพราะว่ามัน เราต้องหาอะไรมารับอีกก็คือเกินได้ไม่เป็นไร
เนี่ยอุ้ยสีเนี้ยสวยมากมึงเห็นป่ะตรงกลางอ่ะ เจ้าหญิงโอริฮิเมะกับหนุ่มเลี้ยงวัวแล้วก็แต่ว่าเจอกันกลายเป็นความรัก อันนี้สีแดงมียักษ์ดูยักษ์ยักษ์ เออยักษ์โคตรสวยอ่ะแบบดูเนี่ยอะไรหนังตะลุงบ้างใช่ไหมข้างบนอ่ะสวย ไอ้นี่มีผ้าด้วยอ่ะ นี่สีแสดโอ้โหมาลังกัจ้าบอกเลยสวยว่ากเลิศจะแตง สีแสดสวยไม่มีคอมเมนต์ละ ตีเพชรก็คือ อินเดีย อินเดียเขามีนี่ด้วยเห็นไหมฉากม่านฉากม่าน อันนี้สีน้ำเงินละลายปากซึก ปากกูทุกวันเลย สวย สีกู กำลังขึ้น รอก่อนเดี๋ยวก็เสร็จ อยากดูอีกทีถ่าย vlog ตอนตี 2
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ไปจ้าขอบคุณมาก ไปจ้า ป้าเรา ค่ะขณะนี้นะคะแล้วก็เราจะเดินทางไปบ้านของดิฉันนะคะ ขอโทษนะคะที่ทำให้รอนาน ถึงบ้านแล้วค่ะ
อ่า
แซ่บ เออ ใครจะกินอันนี้ กูกินไม่ได้เพราะมันรวมกุ้ง
กินได้
มึงกินสิ เปิดเลย
เอา
ไม่ร้อน
คือศักยภาพที่ น้ำ
เฮ้ย สวยจังเลยอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่กูไม่มีน้ำเย็น
จริงเหรอ
คืออย่างนี้นะคะ สองคนนี้งงว่าทำไมบ้านไม่มีน้ำ จริง ๆ บ้านมีน้ำ เพียงแต่บ้านฉันน่ะ ไม่กินน้ำเย็น ไม่มีน้ำเย็นนะ มีแต่แบบพวกผักผลไม้นมเนย ไม่มีน้ำเย็น แต่ว่าทำน้ำแข็งไว้ มีน้ำแข็งไว้ แต่ว่าไม่มีใครกินนะ ดูในหลุมได้เลย
ให้น้องท้อง น้องท้องสู้ๆมันต้องได้ละครั้งอะ คือข้างบ้านนึกว่ามีสงคราม ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กูขอทำได้ไหมอีกข้างเนี่ย
เมื่อกี้น้อง ได้
ได้
ล้างมือด้วยทำอะไรวะ
เอาด้านนี้
เฮ้ย ไม่เคยกินน้ำแข็ง แต่ถามว่าบ้านมีไหมแต่แบบมีเป็นถาดหลุมๆๆเยอะๆบีบๆเอา
มึงไม่ต้องเถียงกันจ้ะ กูอ่ะ ไม่เคยเลย
คือจานที่ดีแหละ ฟังจากเสียง นี่แปลว่าไม่มีน้ำมันหลงเหลือ แปลว่าสะอาด
แต่มีขี้มือมึง
ใช่
และผู้ชายคนนี้กินเนจกิฟ
ฉันรู้ดีที่ทำให้เธอคลั่งไคล้แต่จะทำยังไงก็ไม่รู้
ไป โอ้ย ทำนี้แหละ เหนื่อยแล้ว แก่แล้ว
2,000 years later.
ไม่ใช่เพื่อนนะไม่ใช่เพื่อนนี่คน ลงนะลงนะหมดแรงแล้ว
กำลังจะเดินทางไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ร้ายแล้ว มันไม่ร้ายมันหวานอ่ะมัน
ถ้าเกิดเพื่อนข้างบนเป็นที่อะไรไปอ่ะ มึงรับผิดชอบกันนะ กูบอกไว้ก่อนนะ ต้องโฟกัสนะ หลังจากจบแล้วเป็นไงบ้างคะ การเดินพาเหรด เหนื่อย เหนื่อย
รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แล้วก็ทุกๆสิ่งนะคะ ต้องมีน้ำใจนักกีฬา
ไอ้บอสเธอร้องแก่ไปกัน